ครับ
ดังนาตะหวานตอนนี้ก็54
ใช่
ล้านแล้วนะ
50
54 ล้านวิวแล้วรู้สึกยังไงฮะรู้สึกแบบดีใจไหม
ใช่ ก็
รู้สึกเป็นไง
ก่อนอื่นเลยเนาะไปเนาะก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่สิงห์และก็พี่ออนครับที่ให้โอกาสเด็กน้อยสองคนนี้แล้วก็ขอบคุณพี่สอนราชสีห์ที่เป็นคนแต่งเพลงนี้ด้วย
อ่า อ่า อ่า
ขอบคุณพี่วีด้วยที่เป็นคน
ครับ
ทั้งอัด แล้วก็พี่เบสด้วยพี่เบสเป็นคนเรียบเรียงแล้วก็พี่แต้มเป็นคน
อ่า อ่า
ถ่ายแล้วพี่นิกด้วย
โอ
ได้หลาย้ท่านนะครับผมก็ตอนนี้54 ล้านวิวแล้วก็
อ่า
ในใจนกกับไปก็ไม่เคยคิดหรอกว่าวันวันหนึ่งจะมีเพลงทะลุ
อืม
ไม่ถึง50หรอกไม่เคยคิดว่าจะมีเพลงทะลุถึง10 ล้าน
มันต้องเกิน100 ล้านวิวเชื่อพี่ เชื่อพี่ถูก
วันนี้ก็ มาถึงวันนี้ก็ดีใจมากๆขอบคุณ พลังรักจากพี่ FC ทุกคนนะครับทุกจังหวัดเลยทั่วไทยเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยทางไลฟ์สดด้วยนะครับผม
เสียงปรบมือดังครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็น้อง
4 3 2จุ๊บเบาๆสักหนึ่งฟอดครับไป
เอาเบาๆเอาเบาๆลูกแบบ
ครับ
slow slow ลูก แบบ slow
โอ้โห เอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันอ่ะค้างไว้สัก2 วิลูก
เอาค้างไว้สัก 2วิ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ตอนนั้นเราค้างไว้ไปตอนนั้นเราค้างไว้
5 ให้เขาจับภาพนิดนึงครับ
เราไม่ได้ค้างไว้ตอนนั้นผมดึงคอเขามาค้างไว้เฉย
อีกรอบหนึ่งนะ5 4 3 2 ขอเบาๆสักหนึ่งฟอดครับผม
หนึ่งเอารอบสองแล้วนะ สอง แทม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 
โอเคครับ
โอเคโอเค
ปรบมือให้นกกับปลาอีกหนึ่งรอบนะ
สุดยอดมาก
เป็นเพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป
สุขสันต์มันเคยน้ำตาไหล
มาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้หง ให้ทรงคอย โอ้ย
คือเขาไม่ได้มาซ้อมวงด้วยใช่ไหมครับคนนี้ไม่ได้มาซ้อมอ๋อ
อ๋อขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าคนนี้เขาไม่ค่อยว่างมาซ้อมสักเท่าไหร่ นอนกินนมอย่างเดียว พี่นุกหอมแก้มได้ไหมครั้งหนึ่งนะครับโอเค ยอดผาหอมพี่นุกคืนได้ไหมครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ครั้งพี่ หอมแก้มพี่นุกหอมแก้มพี่นุกหอมแก้มพี่นุกเร็วๆ
เอาละบัดนี้ฟ้อนแล้วโอ้ยมา มานี่เร็ว มา
เอาจะมาหาพ่อหรือมาหาแม่เอาไปหาแม่
ไป
ยอดผารักพี่นุ๊กไหมครับ โอเคเข้าใจครับทุกคน ไปส่งลูกไป
ฮะ
ไปส่งลูก
น้องยอด
นี่แหละไม่ค่อยติด
What a shame your girl's so plain. She's got nothing on me. Hope she
ปกติเป็นคนเรียบร้อยฮะมาเป็นร้อยก็เรียบนะคะจัดไป เชอะ อย่าอยู่เฉยๆอย่าอยู่เฉยๆมา Hey
กินเหล้ามันขม กินผมไหมครับ
ลายเซ็นศิลปินทุกคนเลยทีเดียว
อ๋อ มันจะไหม้ไหมเนี่ย
แต่ไม่ได้เสียได้มีทุกคนไล่เซ็ตได้ทุกคนเลยทีคนไหนได้รับได้ดี
ไม่โดนหรอกเอามือดีกว่า
ได้ไหม
น่ารักจังเลย เอาแม่ทำดีกว่า ทำให้เขาดีๆนะ ทำให้เขาสวยๆให้มันเหมาะกับเจ้าชาย
เจ้าชายอะไรนะ
เจ้าชายกบ ร้อนไหม ร้อนออกไง สวยมากเลย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นใครสวยเท่านี้เลยนะบอกตรง ขอโทษนะ น่ารักจัง น่ารักจังเลย
เอ้ยเอ้ยเหมาะสมจังเลย อะจ๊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 ะบักใจน้อยเขินนะ <laughs> อาไซ อาจารย์ก็ได้ยิ้มหวาน <laughs> เออ เจนนี่ เจนนี่ เจนนี่เขินหน่อยลูก <laughs> บักมากอะจ๊ะจ๊ะ กูคือเจ้ามวนเด้อ <laughs>
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้
อ่ะพร้อมแล้วเนาะที่ประชุมของเรา คือบริษัทของเรานี่ตอนนี้มัน ยอดมันตกนะ ทุกคนต้องขยันขึ้นมาเนี่ยต้องทำยอดกัน รายได้บางตัวสินค้าบางตัวของเรานี่มันยังไม่ได้ ตามที่ควรนะครับ ทุกคนต้องเร่งหน่อยฝ่ายแผนกส่งออกนี่ผมยังติดต่างประเทศเดี๋ยวผมติดต่อต่างประเทศให้นะ ทางสิงคโปร์แล้วก็ ทางฝรั่งเศสเดี๋ยวผมติดต่อให้นิดนึงนะ ฝ่ายประชาสัมพันธ์นี่ต้องบอกลูกค้าหน่อยว่ารอนิดนึงนะครับโอเคนะการประชุมของเราในวันนี้ ทุกคนโอเค ใช่ ทุกคนโอเค โอเคปิดประชุม